สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนา Family in New Zealand นะคะวันนี้นาอยากมาเป็นแนวคิดให้กับน้องๆ คนไหนที่ขับรถไม่ได้หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ขับรถไม่ได้นะคะ ว่าสามารถทำงานคลีนได้หรือเปล่าทำได้นะคะ งานคลีนเราไม่จำเป็นต้องขับรถได้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแค่เราหาลูกค้าให้มันได้ก่อน เพราะว่าตอนช่วงแรกนามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะก็ยังไม่ได้ซื้อรถนะคะนาก็ใช้การนั่งรถเมล์ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ ก็แค่ไปใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดของบ้านลูกค้าได้เลยค่ะ บ้านลูกค้าเนี่ยเขาจะเตรียมไว้ให้เราเลยเครื่องดูดฝุ่นอุปกรณ์ทำห้องน้ำทำครัวค่ะ แล้วก็ผ้าเขาก็มีอยู่แล้ว เราแค่เดินทางไปแล้วก็ลงแรงแค่นั้นเองค่ะ ไม่ยาก ไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเอ่อมาซื้ออุปกรณ์เลยนะคะ เพราะว่าในช่วงแรกๆนะก็ไม่ซื้ออุปกรณ์ค่ะนะก็ไปใช้ของเขาได้เลยส่วนธุรกิจของนาพอมันมีลูกค้ามากขึ้นนะก็เลยคิดว่านาน่าจะซื้อรถแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดอะเพราะว่าในเมื่อลูกค้ามันมากขึ้นเราก็น่าจะซื้อเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ของใช้ทำความสะอาดที่แบบมันถนัดมือเราที่มันทำได้ง่ายกว่า เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นที่นาใช้มันจะเบาๆ ส่วนบ้านลูกค้าบางรายมันหนักไปค่ะ มันไม่ถนัดมือมันเหมือนกับเราไปบ้านนี้แล้วเราใช้เครื่องแบบนี้อีกบ้านหนึ่งแล้วก็ใช้อีกเครื่องแบบหนึ่งมันมันก็ไม่ถนัดมือค่ะ มันมันหนักบางบ้านก็เบาบางบ้านก็หนักส่วนมากมันจะเป็นแบบหนักๆอะค่ะ ที่ลูกค้าเขาเอ่อมีไว้ นั่นนะคะเมื่อกี้ขับรถอยู่นะคะอานาถึงอยากฝากไว้กับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่มองหางานคลีนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็ไปแจกใบปลิวให้มันได้ก่อน แล้วก็หาลูกค้าให้มันได้ก่อน แล้วก็ส่วนอุปกรณ์ทำความสะอาดเราก็อย่าเพิ่งซื้อ เพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะไปใช้ของบ้านลูกค้าก็ได้ เดี๋ยวเขาเตรียมมาให้เราเอง เดี๋ยวลูกค้าเขาก็จะบอกว่าเขาอยู่ตรงไหน ของทำความสะอาดอยู่ตรงไหนวางอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะโชว์เราเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้งานนั้นแล้ว ก็ เครื่องดูดฝุ่นเราก็ไม่ต้องเตรียมไปไม้ถูพื้นอะไรเราไม่ต้องเตรียมไปค่ะ เราแค่เอาตัวเราไปแล้วก็ลงแรงแค่นั้นเองก็แล้วแต่ว่าบ้านหลังเล็กหลังใหญ่แล้วก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปคุยกับเขาเรื่องราคาค่ะ ส่วนสิ่งที่เราต้องมีที่สำคัญที่สุดเราต้องมีความซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ เราต้องมีความซื่อสัตย์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเข้าไปคลีนเนี่ยเราก็เปรียบเสมือนเป็นบุคคลนอก ซึ่งเขาไปในบ้านของเขา เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขา ก็คือเราก็ต้องทำให้เขาไว้ใจเราอะค่ะ เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์อย่างสูงเลยอะค่ะ นา ผ่าน ผ่านตรงนั้นมาแล้วค่ะ อย่างเหมือนกับเราไปทำเราไปทำงานบริษัทอะค่ะ เหมือนกับเราไปสมัครงานอย่างเงี้ย เขาก็จะมีช่วงทดลองงานถูกไหมคะ นาก็เหมือนกันงานคลีน นาก็มีช่วงทดลองใจเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ต่างจากงานบริษัทหรืองานที่น้องๆคนไหนไปสมัครหรือว่าเพื่อนๆคนไหนไปสมัครเลยนะคะ เพราะก็จะเหมือนกันนะคะ ช่วงทดลองงาน งานคลีนก็เป็นอาจจะเป็นช่วงทดลองใจ ไม่ใช่ทดลองงาน เป็นช่วงทดลองใจ เพียงแต่ว่ามันคล้ายๆกันนะคะ อย่างงานบริษัทถ้าเกิดเราทดลองงานผ่าน เรามี เขาเรียกว่าอะไร เรามีปฏิญาณไหวพริบในการทำงานมนุษยสัมพันธ์ดี หรือเราทำงานได้ดีคล่องแคล่วว่องไวหรือ คือเราผ่านการทดลองงานตรงนั้น เขาก็จะจ้างเราเป็น ลูกจ้างประจำใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านเราก็ไม่ได้งานตรงนั้น ก็เหมือนกันงานของนาก็ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงลองใจเนี่ย มันถ้านาเป็นคนซื่อสัตย์นาไม่ได้หยิบอะไรของเขาออกมา มันก็ผ่านตรงนั้นไปได้ค่ะ นากับลูกผ่านตรงนั้นมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คือเขาจะมีของมีค่าเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราต้องมีความซื่อสัตย์อย่างมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีความซื่อสัตย์แล้ว สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็คือเราได้ความรักจากจากเจ้าของบ้านหลังนั้นนะคะ เราได้ความรัก เราได้ความไว้วางใจ เพราะว่าคลีนบ้านมันจะไม่เหมือนคลีนออฟฟิศ ไม่เหมือนคลีนร้านอาหาร ไม่เหมือนคลีน ห้างแบบแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มแค่แรกๆลองทำดูไปลองไปใช้ของบ้านลูกค้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งซื้อพอมันมีลูกค้าเยอะขึ้นเราค่อยขยับขยายซื้อฝากถึงน้องๆนะคะ ถ้าใครอยากทำขับรถไม่ได้ก็ทำได้ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำงานให้เขาไม่เสร็จบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอยู่แบบนี้ทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำกับลูกๆ มีความสุขดีค่ะ เป็นงานอิสระ งานคลีนไม่ได้ยากนะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ ขอให้เรามีความขยันและอดทน แค่นี้เราก็ทำได้แล้วค่ะ นาทำจนเป็นความเคยชินไปแล้ว ก็เลยมองว่ามันเป็นงานที่อิสระ มีความสุข แล้วเจ้าของบ้านแต่ละหลังเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วค่ะ